ผมคิดว่าการดูแลคนที่เรารัก ก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ขยันเอาใจใส่ เติมปุ๋ยเข้าไป ต้นไม้ก็จะยิ่งเติบโตเร็วมากขึ้น เหมือนผมกับเธอคนนี้แหละครับ ผมหลงใหลในความเป็นธรรมชาติของเธอมาก และผมคิดว่า ผมอยากจะเห็นต้นไม้ต้นนี้ ออกดอกออกผล ผมจึงตัดสินใจที่จะ เอิร์ธแต่งงานกันนะ
จริงจังปะเนี่ย
เราสัญญาเลยว่าจะดูแลเธออย่างดี ต่อจากนี้และตลอดไป เธอเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วแต่ว่ามันหนีบไม่ขึ้น
มานี่มามา ทีละนิดทีละหน่อยพอ หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
สวย
มีเธอคอยดูแลอยู่เคียงข้าง
ครับ
เวลาผมหิว เธอก็จะเป็นคนทำอาหารให้ผมกินตลอด
โอเคเลย
อาหารเสร็จแล้วออกมาดูดีน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ว่าผมต้องการอะไร เธอก็จะยอมให้ผมได้ทุกอย่าง ไม่เคยที่จะต้องอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวเหมือนแต่ก่อน มีคนคอยอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะดูหนัง หรือทำอะไรก็ตาม ผมก็จะไม่เหงาอีกต่อไป
ขอบคุณนะเธอ
นั่นแหละครับ
support เราตลอดเลยอ่ะ
ชีวิตของผมก็สุดแสนจะหวานฉ่ำไปด้วยปุ๋ยที่ผมใส่ทุกวัน
น่ารักเลย
จนถึงวันที่
โอ้ยช่วงนี้มันแย่จังวะ แม่ง งานก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อย ค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้นดิ แหม ประตูอยู่ไหนวันเนี้ย ประตู
แต่แล้วชีวิตผมก็พลิกผัน ตกอับถึงขั้นขีดสุด ใช่ครับ ผมตกงาน ผมเลยมีเวลาใช้ชีวิตแบบสำมะเลเทเมาได้อย่างเต็มที่ ตั้งแต่เช้ายันเย็น ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองไปวันๆ น้ำที่เวลาจะใช้ก็เปิดทิ้งไว้ตลอด ไม่ต้องปิด เพราะเดี๋ยวก็จะมีคนมาปิดให้ ส่วนแอร์ก็ต้องเปิดไว้ที่ สิบแปด องศาเพื่อให้ห้องนั้นเย็นฉ่ำ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลยครับ เพราะผมไม่ได้เป็นคนจ่าย
เธอ เธอ
ขนาดหินโดนน้ำเซาะทุกวันยังกร่อน ฉันอดทนมาได้จนถึงวันนี้ได้ยังไงนะ กองขยะก็เกลื่อนเต็มไปหมด แอร์ก็เปิดทิ้งไว้ คอมก็ไม่ปิด น้ำไฟก็ไม่ปิด ค่าไฟเดือนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกเกือบเท่าตัว โลกจะไม่ร้อนได้ยังไง ช่วยกันประหยัดบ้างก็ได้ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ช่วยให้โลกน่าอยู่ขึ้นมามากกว่านี้ ถ้าวันไหนฉันไม่อยู่ เธอจะเห็นคุณค่าบ้างไหมนะ ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป ก็จงรู้ไว้ว่า ฉันไม่ได้ทอดทิ้งเธอ แต่เป็นเธอที่ทอดทิ้งและทำร้ายฉัน
กี่โมงกี่ยามแล้วทำไมยังไม่ตื่น แล้วเมื่อคืนเธอกลับมากี่โมง กลับมาเช้าขนาดนี้ไม่ต้องกลับมาแล้วก็ได้มั้ง แล้วกลับมาแทนที่เธอจะดูแลความสะอาดข้างล่างอะตอนนี้ข้างล่างมันรกไปหมดเลยนะ แล้วไหนจะน้ำไฟอีก เธอเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นนะเธอไม่รักโลกบ้างเหรอ ไม่คิดจะประหยัดอะไรบ้างเลยหรือไง เธอรู้หรือเปล่าว่าบิลค่าไฟบ้านเราอะตอนนี้มันเท่าไหร่ เมื่อก่อนเธอดีกว่านี้มากเลยนะ ถ้าเธอจะไม่ใส่ใจเราแบบนี้อะเราว่าเราแยกกันเถอะจริงๆ
ความรักของเราสองคน ในที่สุดก็มาถึงวันที่ความอดทนของฉันหมดลง
และแล้ว วันนั้นก็มาถึง วันที่ต้นไม้ของผมที่เคยรดทุกวัน วันที่ผมเคยดูแลมันทุกวัน ตอนนี้ก็ได้ตายลงด้วยการกระทำของผมเอง แต่ถึงเธอจะไม่กลับมาแล้ว ผมก็ยินดีที่จะดูแลให้โลกใบนี้สดใสเหมือนก่อน ที่เธอจะจากไป หลังจากนั้นผมก็มานั่งคิดทบทวนกับตัวเอง ว่าอะไรกันที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ในช่วงเวลาอันสั้น ผมก็พบว่าตัวผมเองที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้เติมปุ๋ย ไม่ได้ใส่ใจต้นไม้ต้นนี้ ที่เราสร้างมาด้วยกัน ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่าการที่ผมไม่รดน้ำต้นไม้ ไม่เติมปุ๋ยมัน เพราะเราไม่เห็นค่ามัน แล้วสักวันเราก็จะสูญเสียมันไป เหมือนกับเธอ ที่จากผมไปนั่นเอง และในที่สุด ผมจึงได้ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะผมไม่อยากจะสูญเสียทรัพยากรไปมากกว่านี้ และสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือการเห็นค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว โดยเริ่มจากในบ้านของผมก่อน ผมจากเป็นเพียงผู้ใช้ วันนี้ผมกลับมาเป็นผู้ให้คุณค่าในการเก็บรักษามากกว่าการใช้อย่างสิ้นเปลือง เอาใจใส่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มมากขึ้น หันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลบ้าน เห็นคุณค่าของทรัพยากรที่เราใช้ในทุกวัน การใส่ใจตัวเองก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น แล้วถ้าหากเราทุกคนใส่ใจด้วยกันแล้วก็ เราจะเรียนรู้ในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด โลกนี้ก็คงน่าอยู่มากกว่านี้ เป็นร้อยเท่าพันเท่าแน่นอน และผมนี่แหละ จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่แข็งแรง แต่กิ่งก้านทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยตัวของผมเอง และนี่คือเรื่องของผมกับเธอ ผู้ที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย แต่ผมกลับไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลย จนในวันที่เธอจากไป